ได้รับบอนสีเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปทำยังไงกันต่อมาดูกันนะครับ สำหรับการแกะบอนสีออกจาก bubble นะครับไม่ยากเลยที่จริงแล้วเราแค่ใช้กรรไกรนะครับอย่างเดียวเลยเพื่อความสะดวกในการแกะนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปใช้กรรไกรตัดกันเนี่ย เราต้องแกะสกอตเทปนะครับที่พันอยู่บริเวณรอบๆ bubble เนี่ยออกให้หมดก่อนนะครับใช้มือแกะได้เลยนะครับแกะง่ายมากๆนะครับเพราะว่าสกอตเทปไม่ได้ติดแน่น จนถึงขนาดกับที่เราแกะไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการดึงสกอตเทปออกให้หมดเลยนะครับ ดึงสกอตเทปด้านข้างออกเรียบร้อยแล้วก็ดึงสกอตเทปด้านล่างออกนะครับก็ดึงออกให้หมดเลยนะครับทุกอันเลย โอเคสกอตเทปโดนดึงออกหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่เหลือด้านในจะเป็นสกอตเทปที่พันรอบกระถางนะครับเดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรนะครับมาตัดส่วนนี้กันเลยเพราะว่าส่วนนี้เนี่ยถ้าใช้กรรไกรตัดเนี่ยจะง่ายกว่าเนาะดีกว่าดึงกับมือนะครับเดี๋ยวเราเตรียมกรรไกรมาก่อนนะครับ ตัดจากด้านตรงกลางนะครับออกสู่ขอบกระถางนะครับ ตัดไปทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ ตัดไปให้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้เลยนะครับตัดไปทั้งซ้ายและขวานะครับ ด้านล่างก็ตัดลงไปด้วยเหมือนกันนะครับตัดทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาต่อจากที่เราตัดไปเลยเมื่อกี้นะตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการฉีกเลยฮะฉีกสกอตเทปและถุงออกนะครับที่เราตัดด้วยกรรไกรแล้วเมื่อกี้ก็ออกมาแบบนี้เลย นะครับ ในส่วนที่เหลือก็จะเป็นกระดาษทิชชู่นะที่กันดินไม่ให้หกเลอะเทอะออกมานะครับดึงกระดาษทิชชู่ตรงนี้เนี่ยออกเลย
โอเคเอาทิชชู่ออกแล้วเรียบร้อยนะครับเราจะเอาไปวางไว้ในถาดรองนะครับหรือว่าถ้าใครมีตู้ที่บ้านก็ใส่ตู้ก็ได้นะครับใส่ตู้อบนะครับ
เตรียมถาดใส่บอนสีเรียบร้อยแล้วก็นำน้ำนะครับเทลงไปได้เลยเทลงไปประมาณ1นิ้วนะครับไม่ต้องเทให้เยอะนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแกะและก็การ พักฟื้นบอนสีหลังจากที่เราได้รับบอนสีมานะครับก็ขอให้ทุกคนทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ